มุติเนาะสมมุติอันนี้นี่น่ะนะมันสิมาจังสิ
อีหยังนั่น
เลข3เฮ้ยนี่นะนี่นะ 013สมมุติอันนี้
ศูนย์ อ๋อเลขสามตัว
สมมุติเลขสมมุติมาแบบ
ไป
เพิ่นเห็นหลายๆเดียวนี่น่ะนะ
นั้นได้
อ่า
อันว่ามีคนมาน่ะนะ
บ่ได้มาแบบลบหลู่ดูหมิ่นแม่นหยัง
คันบ่ให้ผู้
เพิ่น
เด้อ
อื่น
หักย่านเพิ่นลี่อยู่ซี่แหละ
ฮะ
เพิ่นย่านว่างั้น
เอ้า
ในนั่นแหละมันก็เป็นทุกข์ตัว
ผู้ใดเป็นทุกข์
ก็พอได้ฟังหั้นนะบ่แม่นว่าซื้อจนหมดจนเสีย
โน่
บ่มีงวดใดสิบ่ถูก
ถึกคู่งวดบ่อันเอ้ย
ถูกทุกงวดบ่แม่
บางงวดละ10 บาท20บาทบ่
ก็ งวดละ 10 20นี่ล่ะ
โอ
เพิ่นล่ะ แส้ดงว่ามากับดวงนำเด้นี่
ย โอ้ย10 บาท
เนาะ
แม่นนั่นล่ะ
20บาทเนาะพี่น้องเพิ่นก็บ่ได้ซื้อหลายบ่ได้ว่า
มากับดวงได้ดวงดีนำได้นี่ซื้อตัวใดก็ถูก
อันนี้ก็จะเกษียณก็หากับมาหลิ้นนำเพิ่นนี่แหละ
ขายให้ขายหน้า โอ
ตะกี้กับ้อันเพิ่นก็เลยเล่าให้ฟังก็เลยถือ8778
น่ะ
แต่
เห็นบ่
แต่ก่อนเป็นคุณครูบ่ค่ะ
บ่ค่ะ อยู่อันนั้นนักประชาสัมพันธ์
อ๋อ
อยู่ประชาสัมพันธ์จังหวัด
จังหวัดกาฬสินธุ์เฮานี่บ่ค่ะ
จังหวัดสกลค่ะ
โอ้สกลนครพุ่นเด้
มันบ่เว้าหลายความเด้
อยู่สกลนคร
ตะกี้อยู่อุบลอยู่ช่อง11 อุบลก็เลย
บักอัน บักผู้มันมาตั้งต้นนี่ฮะน่ะ
ค่ะ
ย้ายกลับมาบ้าน
มาส่งอันกินให้แล้วมันก็ไป
โอ้ เจ้าพ่อเพิ่นอันนั้นเนาะ
น่ะบ่าวเพิ่นหลานเพิ่น
เพิ่นเป็นผู้งามเพิ่นเป็นผู้ประชาสัมพันธ์เนาะค่ะเนาะ
ลางคนก็อยากให้มันมานอนอีกมันสิมานอนเนาะบ่มีธุระหยัง
เนาะ
ก็จังว่าเงินเดือนน่ะบ่เหลือญ้อนซื้อเลขนี่ล่ะ
อืม โอ้ยก็
แน่นอนเลยเพิ่นสิบ่ให้
มันบ่แม่นแต่เฮา
แม่
อันผู้แอดมินคือกันก็มัก
ใจรักบ่เป็นหยังหรอก
อืมเนาะ
เฮาก็ถามว่าโอ้ยจนบางเทื่อก็บ่มีเงินเติมน้ำมัน
คือเดียวนั่นล่ะ
ให้เว้าตรงเว้าซื่อเนาะ
เนาะ
โอ้ยเว้า
เออ
บ่
ซื่อ
ก็เบิ่งใน YouTube ก็
ได้ปิดเนาะ
ตรง
นั่นล่ะ
เออเพิ่นว่าเลขตัวนี้ผู้นั้นเพิ่นเว้าแม่นเพิ่นเลยเข้าก็นำไปกดไลค์กดแชร์
อ่า ค่ะ <laughs> งวดนี้เด้อันมักตัวใดคะ
กับนี่เด้เว้าอันมันเว้าให้ฟังเพิ่นเว้าให้ฟังว่า
เอาน้ำแม่ตันบ่
71แม่นว่าสิซื้อ 7117นี่ล่ะ
เอาน้ำแม่ตัน โอ้ เอาตัวนี้เลย
มักหลาย
นั่นน่ะสัตว์กับหน้ากับหลังนี่
นั่น
บ่สิซื้อนั่น917อันความคิดน่ะ
สามตัวพุ่น
ความสิคิดนั่นเออคิดว่าบัดนี้เพิ่น
เออ
อืม
เล่าให้ฟังเออคือจังมักแท้
ค่ะ
อา
โอ
ก็เลยสิซื้อตัว้นี้ล่ะ
เพิ่นเล่าให้เจ้าฟังว่าจั่งใดแหน่
ไปหาลอตเตอรี่ เอ้าเพิ่นก็เว้าว่าเพิ่นฝันฝันแล้วเด้เพิ่นว่าตัวใด17เพิ่นว่า
อืม
เอาเล่าเบิ่งดูรายละเอียดก็เลยเล่าเล่าเล่ารายละเอียดมาว่า
รายละเอียด
ตั้งหลายโตตั้ง3คู่4คู่
บ่ล่ะตัวเดียวนั่นล่ะเราเว้านั่น
มันบ่หลายเด้แม่
บ่ก็เอาไว้อยู่
บ่หลายผมว่าเนาะ
บ่หลายบ่ซะ
19
บ่หลายครับแม่
อืมบ่หลาย
บ่หลาย
ผู้อื่นแฮ่งหลายเนาะ
คนอื่นหลายโอ
เออ
เป็นแถว้
ปืนแห่งหลาย
ย
เป็นหก
เป็นแถวอยู่
เชิญมึงบ่
เป็นนี่
ผู้อื่นเป็น
จัก
แบบตัวซ้ำตัวเดียวเนาะแม่เนาะ
หกเป็นเจ็ดเป็นแถวผู้นี้แม่
แม่น
ตัวเดียว
ของเราหน่อยเด้นี่
น้อยบ่
เอ้าผู้ลางคนแฮ่
เออน้อยแม่
แม่น
ง
จังว่าอีนี่มาเปิดให้เบิ่งอุ้ยเฮาสิบ่เป็นโทษบ่ไผก็คือจังหลังเข้ามาอีนี่เลยเปิดเบิ่งว่าเพิ่นมากดไลค์กดแชร์ซื่อๆนี่น่ะมาฟังอีตาอันนี้เว้านั่นน่ะ
ห้าโตหกโต
อืม
แม่จังเข้าใจแน่
คนอย่างเขาอยู่ชาติแห่ง
ย่าน
ย่าน
เขาก็สิ
โอ้ยแม่ย่าน
อืม
เขาสิมาฆ่า
อีแม่
เขาย่านมาค่ะ
มึงมึงอย่านั่น
อีแม่ย่านซุมหนูบ่
หาเพิ่นบ่ถือเพิ่นบ่ถือเพิ่นก็เครียดเพิ่น
มึงนี่
บ่แม่นครับแล้วแต่ความเชื่อของไผของมันเนาะ
เป็นนำอีนายนี่ล่ะกูสิมายิงอีนายนี่อีก
ความเชื่อส่วนบุคคลแล้วแต่ไผสิซื้อ
เออ
เฮาก็บอก
แม่น
เราก็บ่ได้แม่นว่า
FC อยู่แม่ว่าให้ใช้สติเฮาเฮ็ดนั่น
เออให้เว้าคือแม่
ชมเพื่อความบันเทิงชมเพื่อเป็นแนวทางแม่
เนาะ อืม เราไม่ได้ไป
เฮาบ่ได้ไปบังคับว่าเออเจ้าไปขายให้ขายหน้าขายรถมาซื้อโลด
ชี้ทาง
แม่อย่าไปคิดแบบนั้นเด้อแม่เด้อ
คืดอยู่ดิ
เราย้าน
ย่าน
แม่
เรา
บ่อันนั้นเนาะแม่บ่เคยเบิ่งนะแม่ก็เลยแบบเบิ่งเนาะ
หามันถึงอีกวันนี้มันอุ้ยมันสิมาหลายอีกเลยเนาะย่านแม่ซะดอก
<laughs> แต่ ว่าถ้าถูกบัดนี้นั่นแม่ต้อง
แม่ จะโชคดี
พาไปเสื่องไว้เด้อ เพราะว่าถูกคักแล้ว
<laughs> แต่ว่า
17เอาอีหลี
ตัวนี้ชัวร์
ตัว
เสื่องไผ
แล้ว
นี้ล่ะ
ก็เสื่องโลดจะเสื่องซุมหนูเด้อเดี๋ยวสิซื้อนำอยู่
เออ ไปเสื่องไว้โลดบ่ดิ
บ่สิเขียนไว้ให้หรอก
เออนี่แม่นครับแม่น
บ่เป็นหยังเอาแต่ว่าก็บ่เฮาก็อันบ่ต้องเอาแต่อันนี้ก็ได้คันบ่ให้มาก็เอาสามคนนี่ล่ะบ่ให้มาที่เหลือปิดประตูไว้
บ่งวดหน้าแม่ว่าสิแม่สิขอสามตัวตรงแม่บอกจังซี่
โอ
เพิ่นมีแต่ได้สอง
้
แม่น
ตัว
มีแต่ได้สองโตเห็นเนาะมันก็บ่
อีแม่มีแต่ได้สอง
เนาะแม่
พอแล้ว
ตัวบ่
ขอสามตัวเนาะ
โอ้อีแม่อยากได้สามตัวบ่
อยากได้สามโตบัดนี้มันบ่
บ่อยากได้ดอกรางวัลที่หนึ่งเนาะเอาสามนี่ก็พอแล้ว
อยากได้เฮือนเฮ้ย
เนี่ย
เนาะ
เออ
แม่นเถอะแม่
รางวัลที่หนึ่งจังได
ไปเอา
สามตัวก็ได้เนาะแม่คันเอ็ดเฮือนเนาะ
เนาะ ขอสามตัวเนาะ
ไปเที่ยว
ราคาก็จัก 4-5 แสนล้านนี่เนาะแม่เนาะ
เออพอนี่ทำนี่พอแล้ว
เออ
เอาเฮือนหลังหนึงงามๆเนาะน้อยๆเนาะพอดี
อืมตอนนี้
อุ้ยว่าละว่าพอเลยเอารางวัลที่หนึ่งรถเป็นหยังเลย
อยู่นี่
โอ้ย
มันก็หลายเนาะเพิ่นก็บ่จัก
บ่ล่ะเราไปซื้อลอตเตอรี่นี่เอา
อืมจันเพิ่นบ่จักเลยเฮาสิ
ค่ะ
เลขท้ายมันเท่านี้นะเราไปซื้อมันอาจจะถูกรางวัลที่หนึ่งก็ได้
ขออยู่ดอกว่า
มีสิทธิ์อยู่ได้ครับผม
เนาะ มี
อ้อ
มีสิทธิ์ได้มี
โอกาสเนาะค่ะเนาะ
ดวงเนาะ
โอกาสหลายอยู่
มันอยู่ที่ดวงอะ
เฮ็ดจั่งใดก็โอกาสมาแล้วล่ะแม่หกใบน่ะ
แม่บอกแม่ขอบเพิ่นแหน่เด้อ
แม่จะตื่นแม่นิ่งโลด
แม่บอกแม่ขอบเพิ่นแหน่เด้อล่ะ
อ่าครอบอยู่ดอก
รางวัลที่หนึ่ง
บัดเมื่อก่อน
แม่น
เนาะแล้วก็อย่าลืมได้บอกว่าซุมหนูมาทายสามคนนี่
อืม
แม่นครับบอกให้แหน่
บอกให้แน่
ให้ได้นำกันนี่ล่ะ
อืมหายได้นำกันเนาะ
ครับ ให้บอกเพิ่นแหน่ว่ามาทายบ่ได้มาแบบอัน
แม่น ซุมหนูก็ไป
เพิ่นเห็นแล้วแหละเดียวนี่น่ะนะ
นั้นเดะ
อืม
อันว่ามีคนมาน่ะนะ
บ่ได้มาแบบลบหลู่ดูหมิ่นอิหยังเด้
คันบ่ให้ผู้อื่น
เพิ่นหักย้านเพิ่นลี่อยู่จังซี่แหละ
อ
ฮะ
<laughs> เพิ่นย้านว่างั้น
เอ้า <laughs> บ่แม่
ในความรู้สึกมึงบ่
เออในความรู้สึกเอาอยู่จังซี่
บ่แม่
<laughs> เพิ่นได้ย้าน
เฮ้ย
อ๋อ
<laughs> เอาย่านจักไหนเขา
เอ้า
บ่เคย
เจ้าสิมา
บ่แม่
พบแขกคนมีแต่ลูก
เฮ็ดเฮือนให้ใหม่เนาะ
เอาในความรู้สึกเราอะเราก็อัน
เออเพิ่นย้านดิย้าน
โอ้
นั้น
แท้ๆ
เพิ่นย้านบ่ครับ
เพิ่นย้าน
เพิ่นสิตื่นเนาะแบบว่าได้แขกอะนะจักมาแต่ทางใด
อืม ลืมเว้าให้ฟังมื้อเช้านี่นอนเล่นอยู่ลืมไปเว้าว่าอั่น
ว่า จะได้แม่
สิมีไทแขกไทลาวเขามาหาอยู่เด้ออิหยังจังซี้
ครับ
อีแม่ลืมครอบ
อืม
อืม
ลืมบอกลืมขอบเพิ่น
อืมนั่นแหละเดี๋ยวสิเว้าเองเนาะ
เนาะค่ะ แม่บอกเพิ่นว่าอันมีอันแอดมินมาทาย
ใช่แหละบ้าน
มาแบ่งปันตัวเลข
ลูกหลานบ้านหาไซนี่แหละบ้านโคกหาไซกับลูก
จ้ะ
เออ
หลานคือเก่าเนาะ
แม่นแม่
เออ
อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกันนี่แหละ
นั่นล่ะ จ้ะแม่ บ่คันทายคัน FC เพิ่นเห็นเพิ่นบอกว่าถ้ามีคนเบิ่งคันผู้ใดได้ซื้อนำเพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดบุญนำแม่อยู่ เพิ่นก็คอมเมนต์มาอยู่จั่งซี้เนาะ
อืม
อืม
ก็คือแม่เพิ่งมาทายเทื่อแรกเขาเจ้าบางคนเขาเจ้าก็อาจจะบ่ได้เบิ่ง
อืม
เฮาก็บ่รู้ว่ามี
อ้าวให้ได้เรือน
คือไปเปิด
ไผเบิ่งแหน่
งามๆที่ละบัดนี้
เห็นจั่งซี้นะคือเราเบิ่งนี่แหละ
เนาะครับแม่แม่น
เออ
คือเรานั่งเบิ่งอยู่นี่
เฮ็ดเรือนงามๆ
เบิ่งก็ต้องมักนำได้จั่งสิได้ซื้อ
เบิ่งของผู้นั้นผู้นี้ อ้าวมันถูกใจเราเราชอบตัวนี้ล่ะโอ้โอเคติดตามเบิ่งบัดนี้งวดต่อไปอีก
ค่ะ แม่นค่ะ
มันแม่นอยู่บ่น้อนี่
งวดแรกนี่ยังบ่เป็นอันนั้นก็ดอดอก FC ยังบ่อันมาหลายก็ดอเนาะค่ะเนาะ
แม่นเขาบ่รู้จัก โอ๊ยอันคนรู้จักคือ Naughty นะโอ๊ยดังเป็นดังแท้เด้อ
ดังคักดังแน่เนาะแม่เนาะ
เออ แม่น
จ้ะ
ก็จั่งว่าเอ้า งวดนี้เพิ่นบ่ถูกเดะเนาะงวดนี้
เลขธูปเด้เลขธูปแล้วเขา
เลข
เลข
อยู่
เข้าอยู่บ่
ทูปเด้ถือ
78
เออ
78เด้
เลขเพิ่นนะ
แม่นเลขธูป
ก็
เพิ่น
อาจารย์
ยังว่า
เว้าแต่ก่อนอัน
เขา
นอตตี้
นั้นก่อนมันคนสิมา
ถืออยู่
ค่ะ
หลายๆเพิ่นว่า
ค่ะ
เว้าเลขธูปเพิ่นนะ
อืม
อ่ะสรุปตัวเลขในบัดนี้
คนมัก เจวอน่ะนะ68 ตามเราอยู่เด้อพ่อใหญ่เจวอนะ
<laughs> ว่างวดนี้ตามบ่
ตามอยู่
มา อ่ะงวดนี้มักตัวใดค่ะ สรุปตัวเลข
สรุป
สามตัวบ่พอเมื่อกี้ได้ยินว่าสามตัวพร้อมถ้าสามตัว
อืม อืม 917
917
แ
เก้ามาจะใส่บัดนี้ให้ถามเนี่ย
เก้ามันก็มีที่มาที่ไป <laughs> บ่บอก
แน่ โอ้แสดงว่าฝันได้นี่
แม่
ฝันบ่จ้า
แม่ต้องฝัน นะครับ
ต้องฝัน
ต้องฝันแล้วก็มัก
เฮาบอกเฮาจะเอา
ก็มาก
ฮะ
อัน
คุณแม่จะเอาตัวใด
สาม โตอันวันนี้นั่น
ค่ะ
ตัวใด
เฮาสิซื้อนะ
ซื้อตัวใดค่ะ
017เฮาสิซื้อ
เอาศูนย์ใส่
ศูนย์
ศูนย์ศูนย์ศูนย์คือ
017
ศูนย์กับเก้าเด้อ
ศูนย์มา
แม่น อืม
โอ้ศูนย์มากมันแม่
ศูนย์มา
เอาศูนย์ใส่เด้อ
อ่ะ อีแม่ว่า
เอาศูนย์บ่ครับ
ศูนย์
ศูนย์มาศูนย์มาหลักร้อยบ่017อีแม่ว่าศูนย์มา
แต่มันอันนั้นแต่ศูนย์มาว่าสิเอาศูนย์ใส่
ฮะ คือจะไดคือว่าศูนย์มา
จ้ะอันมันสิมาขังมันสิมาหนาจังสินะ
เอาแม่เขียน
สมมุติ
เขียนแน่สามตัวเขียน
สมมุติเนาะสมมุติอันนี้นี่น่ะนะมันสิมาจังสิ
อีหยังนั่น
เลขสามเฮ้ยนี่นะนี่นะ 013สมมุติอันนี้
ศูนย์ อ๋อเลขสามตัว
สมมุติเลขสมมุติ
เออ
ไอ
อยากได้เลขสามโตนะแม่มันสิมีศูนย์
เอาตัวจริงก็ได้แม่
เอาเขียนตัวจริงแม่ดูแม่จะเอาซื้อตัวใด
แม่ที่ซื้องวดนี้สามตัว
017
017
นี
เขียนเขียน่เขียนใส่ดิน
เขียนลงขี้ดินเลย
เลขใครเขียนเลยบอก
ลบออกสักก่อนตัวนั้นเออ
แม่นแม่
นะ
อ่ะเขียนใส่ดินน่ะนะ
แม่เขียน
เอาตีนเขียน เอาศูนย์
อ่ะศูนย์นี่นะเอาเนี่ยศูนย์
อ่ะ
หนึ่ง
ชัดๆแม่
ศูนย์หนึ่ง
01
หนึ่งเจ็ด
อีแม่ว่าจะเอาสามตัวนี่บ่งวดนี่
นี่
ถูกแน่นอน
เลขอันนี้สามจะเอานี่ใส่
017 ฮะ
บ่เอาใส่เก่า
เออก็แล้วแต่มัก
โอ้แม่
อ๋อ
เฮาว่าเอาเก่ามามีงวันนี่
แม่จะเอาสาม ไอ้จะเอาเจ็ดใส่
คุณแม่ตันว่าเก้าบ่มี
อืมมีศูนย์ศูนย์นำ
นี่นะครับ
แต่ว่าก็คนแต้มขึ้นแต้มลงแต้มใกล้กัน คุณแม่ตั้นบอกว่าถ้าเป็นสามตัวจะเป็น017บ่แม่
จะเอาอันตัวนี้หวะ เพิ่นสิซื้อนะแม่
สามตัว017นะครับ
เออสิซื้อตัวนี้
บอกเพิ่นนำเด้อ
ครับผม
ซื้อ
แม่บอกเพิ่นนำเด้อเพิ่นสิบ่ได้นำเฮาเด้
เด้นั่นนักกับหมู่แล้วกันน้ำได้
<laughs>
หายแน่นอนเลย
แม่กับแก่มันเป็นจังซั่น นี่น่ะ
ถูก
เอาตัวใดเอาตัวใดดี
917กับ017นี่แหละ
อ่ะสรุปก็จะเป็น 917
แต่ว่าเก้านั้นยังเอาอยู่
กับ 017มัน
เอาโลด
ก็มัก
เป็นเลขฝันบ่
เห็นบ่เคยเห็นบ่
<laughs> จัก
ฝันว่าได้กำได้จับบ่
บ่ล่ะ
บ่
แต่เก้านี่
ไง ไปใส่
ชัวร์
บ่
เก้าบ่ชัว
เลขมาแต่ไสเลขวงในบ่
ก็แล้วแต่เจ้า บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นวงใน
เออ
อ่ะ
เลขมักหั้นนะมักอยู่ในใจนี่ล่ะ
โอ้ มั่นใจเป็นเลขเก่งบ่ค่ะ
บ่
แม่น
มักไผมักมันเนาะ
อ๋อ
แม่นมันก็แล้วแต่มัก
อัน นี้
เป็นเลขเก่งนะคะ
เฮามักศูนย์
แต่ศูนย์นี่ก็มันก็คืออยู่ แต่ข้อยมักเก้าหลาย
อืม
แต่ว่าสิเอาอยู่นะ
ค่ะ
คิดว่า
ตัวนี่
ข้างบนนี่ต้องมีศูนย์
อืม หืม
ต้องมีศูนย์ข้างบน
ข้างบนต้องมีศูนย์แน่นอน
ต้องมีศูนย์แน่นอน
แต่ 17นี่จักสิบนสิล่าง
อืม
เราก็ซื้อกันไว้
อ่ะตามนี้แล้วพี่น้องนะคะ คุณแม่ตั้นนะคะ 017เนาะแม่เนาะ ถ้าเป็น3ตัวจะเน้นตัวนี้เลยตัวเดียวโคโล 017เนาะ นะคะของคุณแม่นี่จะเป็น 917เป็นว่าเพื่อนคุณแม่นะคะ ก็จะเอาเป็น 917อ่ะฝาก FC ไว้นะคะ เป็นแนวทาง
ก็เห็นนั่นอยู่แล้ว
ใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะคะเฮงๆรวยๆค่ะสวัสดีค่ะ
ต้องแก้คือบ่ไปวะ
อ๋อแม่ตั้นบ่
แม่น
มีแต่ผู้เก่ามาบอกฟันย่ำได้
ตัวใหญ่ๆแล้วว่าคนคือทรงคนโบราณน่ะนะคนสมัย
ครับ
โอ้พวกมันนอน
ตะกี้พู้นน่ะแล้วก็ใส่หมวกใบลานอันหมวก
มือตามองมองอยู่
หมวก
คือคนตะกี้น่ะบ่ได้นุ่งเสื้อ หุ่นใหญ่ๆเพิ่นโอ๊ยคนตะกี้เนาะ
อืม
ใส่ต้นนี้แม่นบ่ที่เพิ่นฝันถึง
จั่งว่าจักต้นใดล่ะ
ต้นนี้
แต่ว่าเลาฝันนี่มีแต่
แม่ผู้ไปอีหลีไผไป
ผู้เดียว
แต่ที่แน่ๆนะคือเขามาสีงวดเนาะค่ะเนาะ
หาก็บ่ไป เออแม่เอาไม้ไป
แม่นบ่ เข้ามาสีงวดแต่ว่า
ทางมือก็บ่ไป
ยอมรับว่าฝันแม่นได้คันเขาสีงวดนี่
แปลก
เอ้าแล้วก็บ่อันนั้นเลย
แปลก
บอกตัวเดียว
ฮะ
แปลกอยู่ผมว่า
โคโลโลดน่ะแหม
เออบอกตัวเดียวโคโลแม่พี่น้อง
ที่จริงน่ะที่ไป
สุดยอดอ่ะรอติดตามเด้อค่ะเด้อ
งวด หลายงวดแล้วบ่
บ่เคยเห็นจักเทื่อดินี่ฮะก็เห็นมื้อนี้
อยู่นี่เห็นบ่
แต่ว่า
ฮะก็
สี่
หาก็
เห็น
งวด
ลืมเลยแหล้วถืออยู่วุ่น
ได้ยิน แต่ว่าเลาก็ถูกดู๋นะ
อืม ก็แต่ปีใหม่มานี่
ก็เลยว่าอุ๊ยซื้อเลขลาวนี่เป็น <laughs> เลขลาว
ฮะ
มานุ
หั้นนะ
โอ้มื้อนี้เด้
ลาบหมก
ฮะวันหยังมื้อนี้
มื้อนี้แล้วมื้อนี้
วันพุธเนาะ
ค่ะ
วันนี้วันพุธ
อ่ะพี่น้องเดี๋ยวรอติดตามรับชมเด้อค่ะเด้อ
เพิ่นว่าเลขลาวอันเลขลาวก็